สวัสดีค่ะ พบกับน้องมิ่งดัมซิ่งนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะอยู่ที่อู่ชายใหญ่ค่ะทุกคน วันนี้นะคะมิ่งจะพามาดูเจ้าตัวนี้นะคะทุกคน ก็จะเป็นตัวที่เอามา ทำตอนนี้ก็กำลังแกะลายอยู่นะคะมาดูกัน นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวใบตอง มาอันนี้ไปทำสีที่ อบอุ่นใจเซอร์วิสนะคะ ที่บ้านกวดเนาะ อันนี้ก็
บ้านตะปาง
อ๋อบ้านตะปางไม่เห็น
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะจัดกฐินไปบ้านตะปางนะ
พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้มิ่งจะจัดกฐินไปที่บ้านตาปางนะคะ อันนี้ก็ทำสีมาจากบ้านตาปางเหมือนกัน สีสวยมากเลย เรียกว่าสีใบตองเนาะ ใบตอง สวยมากเลยนะดู ตรงนี้จะ ใส่เครน พูดถูกด้วย อันนี้ ช่างก็กำลังอุ๊ย ฝนหยดจดใส่หน้า อันนี้ช่างก็กำลังนี่นะคะ แกะลายเนาะ ทำลายเนาะ ไม่ใช่ทำลายแบบล้างโลกทำลายล้างโลกอะไรเงี้ยทำลายเส้น <laughs> ความหมายหลายอันเนาะ นี่นะคะ แบบนี้เนี่ยกว่าจะทำได้เนี่ยมันยากมากเลยนะ สาวบ้านไหนขึ้นมาดำขึ้นมาเลเสร็จแล้ววันนี้ มิ่งเห็นตอนช่างทำแล้วนะคือแบบว่า มันก็ไม่ได้ง่ายนะ ตรงนี้ก็ทำ น่ะเห็นไหม ตรงนี้ก็ทำ ฝั่งนี้ก็เพิ่งแกะเสร็จก่อนเที่ยงนี่เองนะคะ คือแบบว่าฝีมือการทำเนี่ยสุดยอดนะคะทำโดย ช่างเอ็กนะคะของอู่ชายใหญ่ นี่ก็ทำคนเดียวเลยนะ เอาคนเดียวเลย จะชะโงกมาดูทำไม โอเค อันนี้ก็ทำลายอุ้ยสวยจัง นี่นะทุกคน อันนี้คือลายข้างหลังนะคะ ก็เป็นแบบนี้ อันนี้ตรงกลางจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าข้างๆจะไม่มีเพชรนะ จะเป็นแบบนี้นะ สวยนะ ถือว่าสวยมากเลย ถึงจะทำนี่นะคะ นี่ อันนี้คือช่างนะ ช่างที่ทำนะคะ อันนี้ทำคนเดียวเลยนะ ตรงนี้ยังไม่ทำ ตรงนี้ยังไม่ทำ นะคะ มาข้างหน้า หัวข้างหน้าทำสีที่อบอุ่นใจเซอร์วิสไปแล้วนะคะ ต่อไปก็มาทำ สีกระบะ ที่อู่ชายใหญ่นะคะ มิ่งชอบเพชรอ่ะ ข้างหลัง ก็น่าจะทำเป็นสีเดียวกันกับรถนะเนาะ สีใบตอง เนาะ ก็อย่างที่บอกนะคะ อ๋อ ช่างกำลังทำอะไรอยู่ เนี่ยนี่กำลังเริ่มทำเลยนะทุกคน การทำเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายเลยนะ อันนี้เขาเอาไปแปะก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็จะมีหลายขนาดเลยนะ มันจะเป็นเส้นๆอย่างเงี้ย เยอะมาก นี่ อันนี้มันเขาเรียกว่า อะไรล่ะ อัน มันไม่ใช่กาวสองหน้านะ มันเป็นอะไรนะ นั่นแหละที่เขาเท <laughs> ทำลายสวยมากเลยนะทุกคน อ๋อ ถ้ามันไม่ตรงเขาจะลอกแกะใหม่ ลอกแกะใหม่ มันแบบ มันเป็นอันที่มันไม่ติดแน่นเกินไปใช่ไหม แล้วมันก็จะ เอาออกได้ แบบว่ามันไม่ได้ติดปุ๊บติดทีเดียว พอติดทีเดียวเสร็จมันก็จะติดอีกนะ อันนี้มีมาได้ ก็นะไม่นานหรอก ก็มา ถึงตอนสุดท้ายแล้ว อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคน มีคัตเตอร์ด้วย เอาไว้ขีด <laughs> เอาไว้ขีดอันนี้
เอาไว้ตัดเอาไว้ตัด
ใช่ค่ะ เอาไว้ตัด
น้ำหยดป่ะ
คะ
อ๋อ หาตลับเมตรแป๊บ
โอเคค่ะ หาตลับเมตรแป๊บนึง นี่อันนี้ที่เขาทำเมื่อกี้นะคะ แต่ว่ายังไม่ลงแบบเป็นแบบเป็นลายมันนะคะ อ๋อ มันจะวัด อ๋อ มันจะมีตามขนาดมันนะ ดูจากการทำแล้วนะคะ แบบชำนาญมาก พอทำพ่นสีเสร็จแล้วก็แกะออกนะคะ นี่แต่มิ่งชอบสีหัวมากเลยอะ สวยนะทุกคน อ๋อ ใช้คัตเตอร์แบบนี้ ต้องนิ่งมากเลยนะทุกคน โอ้ รอบเดียวจบนะ มิ่งคิดว่าถ้าเป็นมิ่งเนี่ย10 รอบมันก็พัง10 รอบนะคะ <laughs> สายอันเล็กมาละ อันเล็กมาละ นี่ค่ะทุกคนเขาจะแบบกรีดมือไปด้วย เนี่ยโอ้สุดยอดไปเลย มิ่งชอบไอ้ตรงไอ้เส้นเล็กสุดนี่แหละ แล้วก็ต้องลากนิ้วตามอ่ะ คือแบบมันเป็นอะไรที่ดูแล้วเพลินมาก อ๋อ เริ่มกรีดแล้ว อ๋อ กรีดตรงมากเลยอะทุกคน ความรู้ด้านศิลปะต้องมาแล้วแหละ <laughs> ยอด ตรงมากอะ โอเค แบบเมื่อกี้ทำแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะทุกคน นี่ แล้วก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ ก็ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดั้มซิ่งด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ